ไอเวลาชิมกับนะลำไยคริสตัล
ลำไยคริสตัลจากคุณพี่นะคะปกติ
สวนลุงคำนึง
สวนอะไรนะคะ
สวนลุงคำนึง
สวนคุณลุงคำนึง
ขายลำไยขายลำไยปีนี้ไอ้ซื้อรถไฟฟ้าหนึ่ง
อ่าได้รถ
ขอบคุณค่ะ
ได้รถน้องก็ได้กันหนึ่งเลยเหรอ
ลูกค้าผู้ใช้จริงนะคะขายลำไยคริสตัลนะคะก็ได้ซื้อรถไฟฟ้าจากน้องหมวยเล็กไปแล้วนะคะหนึ่งคันก็แสดงว่าเป็นเอ่อเป็นพืชเศรษฐกิจจริงๆเป็นผลไม้เศรษฐกิจนะคะใครจะซื้อไปปลูกกินก็ได้จะซื้อไปไปปลูกขายก็ดีนะขออนุญาตชิมนะคุณพี่
อ่าจ่อเลยนะจ๊ะจ่อเลย
แกะลูกสวยเหมือนคนจะกินเลย
เอาเลยจ้า อ่าต้องอย่าย้อนแรงนะมันจะได้อืม แต่ผมอีกแล้วว่าพลือมั่งกับน้องนี่น้องโรคว่างไหมครับ
ร้อนออกมาเลยเดี๋ยวความดี น้องม้อยมาจากกรุงเทพนะคะกับแรงตายไม่ค่อยชับ
อันนั้นน้องม้วยลิ้นไกลปั้นๆนะครับนะ
อันนี้เอาสีเหลือง
ขอบคุณมาก อิ่มแล้วนะคะไม่ต้องซื้อ
น้องม้วยแรงตายไม่กล้าจับนะแต่ว่าได้รักน้อยเลยจังหวะ
สักน้อยเลย แรงตายไม่ค่อยฉับนะคะ อุ๊ยอร่อย
อ่า
รสชาติ
เหมือนเงาะบวกลำไย
เหมือนเงาะผสมลำไยเนื้อเยอะเนื้อแน่นแล้วก็กรอบอร่อยนะคะ
เห็นมาน้องกับพรีเซนต์แข่งปีนาบุญไหนอีจางก็ติดต่อน้องกันนะ ขอบคุณครับ